สวัสดีครับ วันนี้ขออัปเดต วันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นะครับ เรื่อง location ที่จะทำ โรงงานขนาดย่อมนะครับ เพื่อสร้างถ่านมาตรฐานถ่านในเมืองไทยนะครับ โดยเราจะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ จนจะได้แบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วก็กำหนดคุณภาพ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ คือใช้สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือทุนเนี่ยมันต้องเก็บไว้ซื้อไม้นะครับ ซื้อ raw material เราก็คือไม้ยางพารา ไม้การเกษตร เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สถานที่ที่ว่าจะ ปั้นเตานะครับ ส่วนเตาเนี่ยคือผม มองก็คือจะเป็นเตาดินนะครับ เตาดินขนาด เตาต้นแบบเรา 2.4 เมตรนะครับ เนี่ยมันจะมีข้างหลังไปประมาณสัก 50-60 เมตรนะครับ หรือ 70 เมตรก็ไม่รู้นะครับ เราจะไปสร้างด้านหลังนะ แล้วก็ดูจากตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า มันจะมีปัญหานิดนึงก็คือ เรื่องของ ควันนะครับ ที่จะ ไปรบกวนรั้วขาวๆคือรั้วโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ได้ไอเดียจากหลายๆอย่างนะเราเอามาทดลองตรงนี้แหละ แล้วก็ทำยังไงให้มันไป ต่อไปรูปไปร่างนะครับ แล้วก็พอสักพักนะครับ เราก็ จะขยาย capacity กว่านี้อีกนะครับ อันนี้นี่คือขั้นแรกเป็น step แบบขั้นบันไดนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ